มาเนี่ยเร็ว
ฮะ
ลูกผู้จิต
อ๋อ
อ๋อโอเคโอเค
ใจวะ
ขอผ่านก่อนนะคะพอดี
เร็ว ลูกกับเบอร์จิต ลูกเด็กเขาอย่างเนียน
บ้านต้นปริงมีกิจธุระค่ะมีภารกิจ
เด็ก
ขอเบรกอารมณ์แป๊บนึง ถือว่าลองเครื่องเสียง
ด้วยนะครับ
ไอ้กำลัง บางกินที่นมเราเนี่ยกับ
อืม
ยักษ์นะ
อืม
อ่านะคะ จัดแถวกันใหม่นะคะ ฝนมาอวยพรนะคะฝน ที่แถวทุ่งคอที่แถวบ้านหน้าโมมนะคะตกหนักมากที่นี่ถือว่า ถือว่าฝนมาอวยพรนะคะอ่าพร้อมแล้ว พร้อมแล้วนะคะ รับชมได้เลยค่ะ ท่านผู้ชมเต้นได้เลยนะคะ
ก็แนะนำผมนะครับ
ยามเมื่ออยู่ห่างเธอฉันนอนละเมอถึงเธอไม่ไหว อยากจะผูกคอตายอยู่บนยอดไม้วันละหลายหลายครั้ง ตั้งแต่พี่ไปร้องพบเธอครั้งโน้นมันถูกมนต์คลั่งกลับมานอนละเมอเพ้อคิดจนจิตผวังคิดถึงความหลังยามรักเรารวมรักกัน อยู่ที่แดนแคว้นแห่งเวียดนาม ตั้งแต่จากเวียดนามมาถึงเมืองไทยพี่คงถ่ายพอง สุดระทมตรมตรอมคิดถึงชมยงและทุกชั่วโมงยามพี่ต้องทนเงียบเหงา ทั้งเย็นและเช้าดวงจิตว่าความวันละทั้งวันคืนทั้งคืนที่จะนอนอาวรณ์เริ่มหวนคืน
ครับอันนี้ครับ น้องๆก็จะสนุกด้วยครับกับนักรำครับ
สาวเวียดนาม คนงามของทหารหนุ่มไท
สุดยอดเลยครับไอ้บังไอ้บัง
ย หากได้เธอมาเคียงและรวมหมอนนอนเตียงและพี่คงสุขโข ถึงว่าพี่จะหัวโตพร้อมโตเพราะน้องก็ไม่หวั่นไหว จะละประคองกอดน้องทุกคืนทุกวันไม่ห่างไปไหน วันละทั้งวันคืนทั้งคืนพี่ไม่ยอมให้เนื้อหอมต้องพัดพากจากพี่ไป ขอเพียงได้อยู่ไกลเธอ หากได้เธอมาเคียงละรวมหมอนนอนเตียงละพี่คงสุขโค ถึงละพี่จะหัวโตพองโตเพราะน้องก็ไม่หวั่นไหว จะละประคองกอดน้องทุกคืนทุกวันไม่ห่างไปไหน วันละทั้งวันคืนทั้งคืนที่ไม่ยอมให้เนื้อหอมต้องพัดพากจากพี่ไป ขอเพียงได้อยู่ ใกล้ เธอ
รับชมอีกหนึ่งเพลงค่ะ ผู้ชมเต้นได้นะคะผู้ชมเต้นได้
ยามเมื่อเธอจากมาฉันยังค้นหาถึงทหารหนุ่มไทย จากมาไกลแสนไกลพอมาถึงเมืองไทยพี่คงลืมเวียดนามลืมหรือยังรักรักที่เราพบกันในควันสงครามที่มาถึงไทยพี่คงลืมเวียดนามน้องคอยติดตามข่าวคราวทหารไทย เมื่อไรจะไปอีกละเวียดนาม ยามเมื่อเธอจากมาฉันกินน้ำตาทุกวันไม่ไหว เป่าเปลี่ยวเดียวได้คิดถึงทหารไทยอยู่ทุกชั่วโมงยาม เฝ้าแต่มองท้องฟ้า กลืนน้ำตาก็ระว่าฟางวันทั้งวันคืนทุกคืนยามทุกยามคิดถึงถ้อยคำที่เคยคำรำพัน ว่าจะรักกันจวบจนวันตาย พี่ได้กลับเมืองไทยพี่คงหมดเยื่อใยแล้วเป็นสาวเวียดนาม พี่ไปถึงสยามพี่คงมีสาวงามคอยตามปลอบใจ น้องต้องทนเงียบเหงาทุกเย็นทุกเช้าก็มันคอยหายวันทั้งวันคืนทุกจะนอนจะนอนเอาว่าเธอควรถึงทหารหนุ่มไทย จากไปแล้วคงลืมเวียดนาม
ครับท่ามกลางสายฝนนะครับ นักปลาสโลปครับก็ไม่หวั่นนะครับผม สายฝนโปรยปลายลงมานะครับ ก็ไม่หวั่นนะครับ
เมื่ออยู่ห่างเธอรู้ไหมฉันพา ฉันเธอทุกครา อยากจะเป็นนกกาบินข้ามน้ำฟ้า มาเมืองสยามแต่ก็หมดปัญญาเห็นน้ำฟ้า ระว่าฟ้าหมดวาสนาแล้วแม่สาวเวียดนามหมดปัญญาติดตามเสร็จแล้วคนทหารไทย ชาติหน้าอย่าได้ไกลกันอีกเลย
ปรบมือด้วยนะคะ
สุดยอดมากครับสุดยอดมากครับ
อ่าทีมต่อไปจ้าทีมที่พร้อมแล้วสาระร่วมใจค่ะเข้าแถวเลยจ้าทีมเจ้าภาพแสดงศักยภาพหน่อยจ้า
ขอบคุณครับคณะอ่านามอมครับ เชิญครับเชิญครับ อืมไป อ๋อเจ้าภาพเจ้าภาพ
นี่ ไม่ถือว่าคนอ่าฝนให้อวยพรนะคะ เพราะว่ารอบนอกนี่ตกหนักมากที่นี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แค่ให้ฝนมาอวยพรนะคะ
โอ้หลายคนเหมือนทีมนี้ ไอ้เหี้ย โอ้ทีมนี้เยอะแยะเลย ครับทีมที่สามครับทีมนามอมครับ บาสรุปบ้านนามอมครับ
อยากจะตายเบื่อหน่ายความรัก แค่ยิ่งนักคนที่รักไม่จริง ผู้หญิงเป็นเพศอ่อนแอ
สุดยอดเลยครับ
ผู้ชายชอบรังแกว่าผู้หญิงให้อายเสียหายอยากจะรู้หญิงหรือชายรักแน่ผู้หญิงมอบหัวใจให้ใคร รักจริงเพียงหนึ่งเดียวอกหักแล้วโอ้ยใจมันก็เลื่อนลอยคล้อยไปไม่มีจุดหมายคล้ายคนละเมอหารำไรไม่รู้เรื่องราวฟันเฟือนสติไม่ดีใครช่วยทีพ่อจ๋ามาช่วยลูกทีแม่จ๋ามาช่วยลูกทีโอ้ยอกหักแล้วคงไม่แคล้วแม่จ๋าลูกตายแน่นอนหากไม่โดนก็คงไม่รู้อยู่วันวันเหมือนคนไข้หนัก นึกตัวไม่ต้องการผู้ชายร้ายจริงยิ่งสิ่งใด เจ็บข้างในเจ็บใจจริงๆปวดจริงๆเหมือนโดนผึ้งต่อยน้อยคนที่จะเคยบาดแผลแค่โดนใจแทบแหลกลานก็อ่านเกมไม่ทันไม่รู้ปู่เคยสอนคุณย่าก็เคยเตือนผู้ชายคือตัวอันตรายเดี๋ยวโดนเขาหักอกเอาอกหักแล้วโอ้ยใจมันก็เลื่อนลอยคล้อยไปไม่มีจุดหมายคล้ายคนละมาหารำไรไม่รู้เรื่องราวฟันเฟือนสติไม่ดีใครช่วยทีพ่อจ๋ามาช่วยลูกทีแม่จ๋ามาช่วยลูกทีโอ้ยอกหักแล้วคงไม่แคล้วแม่จ๋าลูกตายแน่นอน
เออ
หากไม่โดนก็คงไม่รู้อยู่วันวันเหมือนคนไข้หนัก นึกตัวไม่ต้องการผู้ชายร้ายจริงยิ่งสิ่งใด
หน้าบ้านนามอมนะครับนี่ครับ สวยงามครับสวยงามครับชุดชุดนี้ครับชุดอ่า ชุดอ่าเขาเรียกชุด
อกหักแล้วจะมีใครรักสักคนไหมที่รักเราจริง ทิ้งเราเขาไม่เคยใส่ใจเบื่อหน่ายพวกผู้ชายบ่ายเบี่ยงเราหลอกจนหมดตั้วกลัวจริงๆกลัวหัวใจผู้ชายไม่อายฟ้าดินอินพรหมสมใจก็ไปจากเราอกหักแล้วโอ้ยใจมันก็เลื่อนลอยคล้อยไปไม่มีจุดหมายคล้ายคนละมาหารำไรไม่รู้เรื่องราวฟันเฟือนสติไม่ดีใครช่วยทีพ่อจ๋ามาช่วยลูกทีแม่จ๋ามาช่วยลูกทีโอ้ยอกหักแล้วคงไม่แคล้วแม่จ๋าลูกตายแน่นอนหากไม่โดนก็คงไม่รู้
โอ
อยู่วันวันเหมือนคนไข้หนัก นึกกลัวไม่ต้องการผู้ชายร้ายจริงยิ่งสิ่งใด
ฝนตกฟ้าร้องครับปล่อยๆครับ คณะบารบยัง สู้นะครับสู้ครับ
อกหักแล้วไม่ต้องไปกลัว อย่าไปมัวคิดให้มันช้ำใจ ผู้ชายไม่มีคนเดียว โดดเดี่ยวอยู่ไปทำไม ต้องรวมตัวรวมใจสักครั้ง ตั้งชมรมผู้หญิงอกหัก ไว้คอยแก้เกมผู้ชาย พวกเรามาช่วยกัน เธอลูกเสียเฮงฉันเป็นเพียงลางเก็กฮว้ยเธอเป็นคนรวยแต่ฉันนั้นเป็นคนจนนะเธอนอนข้างเตียแต่ฉันต้องนอนข้างเขานะเธอมีเชื้อเจ้าแต่ฉันนั้นมีเชื้อโจรเธอเป็นคนงามเกินความใฝ่ฝันคู่เคียงกับฉันที่เป็นเด็กคน
โอ
โอ้ หา หา กันบ่ได้ดอก เธอนั่งรถยนต์แต่ฉันต้องนั่งรถเมล์เธอนอนบนเปลแต่ฉันต้องนอนพื้นปูนเธอเป็นชาวกรุงที่งามติดตรึงดวงตาฉันเป็นชาวนาหน้าตาเหมือนตัวการ์ตูนเธอไกลกว่าฉันดังดินกับฟ้าดังหงส์กับกาไม่เคียงคู่คุณ โอ้ หา หา กันบ่ได้ดอก เธอเป็นคนสวยแต่ฉันนั้นเป็นคนโสมเธอขาวหน้าดมแต่ฉันนั้นคนหน้าดำเธอมีเงินทองเที่ยวของที่มีราคาเธอชอบซื้อนาแต่ฉันชอบโรงจำนำเธอเป็นคนดีฉันเป็นคนเลวแต่งกันคงเลวไม่มีงานทำโอ้ หา หากันบ่ได้ดอก ดอก คนโกงเธอขาวหน้าดงแต่ฉันนั้นคนหน้าดำเธอมีเงินทองเธอชอบที่มีราคาเธอชอบซื้อนาแต่ฉันชอบโรงจำนำเธอเป็นคนดีฉันเป็นคนเลวแต่กันคงเลวไม่มีงานทำโอ้ หา หากันบ่ได้ดอก โอ้ หา หากันบ่ได้ดอก โอ้ หา หากันบ่ได้ดอก
ก็เลยก็เลยก็เลยไอ้ยา
เอานะครับปรบมือให้หน่อยนะครับ
โอ้ผู้ชมเป็นเป็นสิบคนเลย
โอเคครับผม
YouTube อย่างนี้ไอ้ยาสุดยอดเลย YouTube YouTube นะครับเออชุด YouTube ลง YouTube นะครับ ไอ้ยาสุดยอดเลยขณะนี้สุดยอดเลยโอ้โห สุดยอดเลยครับ
อ่าตอนนี้ก็ยังไม่มีคิวนะครับ ทีมไหนที่พร้อมแล้วก็
ครับขอบคุณมากครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
มาติดต่อได้นะครับตอนนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เราจัดคิวให้นะครับ
ครับคณะอ่าบ้าน นาหม่อมครับบ้านนาหม่อมครับเดินทางกลับก่อนแล้วครับ
ฮัลโหลทีมต่อไปนะคะถ้าพร้อมแล้วลงสนามเลยสูงวัยบ้านทุ่งคอ สองผลงานเพลง เสียงเรียกจากสาวลาว แล้วก็สาวกันตรึม ถ้าพร้อมแล้วลงสนามนะคะ เดี๋ยว